สวัสดีค่ะก่อน
ที่แบบค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
เหรียญสวยๆครับเหรียญสวยๆ
เข็นนี่
หน้าใหญ่มงคล100 ปีครับ
มาค่ะมาค่ะ
นะคะ เรียนสวยๆค่ะพูดดิ เรียนสวยๆค่ะพูดดิ
เอ
โอ้ ผู้ติดตามใหม่10 คน
ไม่เลิกเลยเลย
ขึ้นใหม่ยังไม่มีคนดู
ทะลอ ทะลอเข
ชาทำอะไร
ลอเข
เอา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  เอาเอาเอา วันนี้มาทำอะไรคะ
เก
หืม
ปลา
มาขายอะไรคะเนี่ย
ไข่ เขบะ
กี่บาทคะ
ไอ้ชอบเจนี่
จะไปเล่นของพี่นัทนะเลย
ทะลอตัวนี้
ค่ะ
เฉยๆครับเฉยๆครับ
ช่วยพ่อไลฟ์ได้เลยนะเนี่ยเหรียญสวยๆครับ